วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง การดำเนินการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งทั่วไปขึ้นใช้บังคับ จากคำถามที่ว่า เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งทั่วไปขึ้นใช้บังคับ คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องดำเนินการเลือกตั้งอย่างไรบ้างนั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา สิบเอ็ด เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งทั่วไปขึ้นใช้บังคับ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้งดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สี่ร้อย คน ซึ่งเป็นการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งผู้สมัครเป็นรายบุคคล ตามการแบ่งเขตเลือกตั้งที่กำหนด เขตเลือกตั้งละ หนึ่ง คน สอง การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่งร้อย คน ซึ่งเป็นการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่พรรคการเมืองจัดทำขึ้น โดยเลือกเพียงพรรคการเมืองเดียวทั้งประเทศ และพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปครับ